ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกับผมนะฮะ เพจคนเหนือครับ ยุทธภูมิ นามวงศ์นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ ยังอยู่ที่รายการแอ่วเจียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็นรายการที่พาท่านท่องเที่ยวที่จังหวัดเจียงใหม่นะครับ ทางภาคเหนือของเรานะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะพาท่านไปสถานที่อีกสองสามแห่งนะฮะ ซึ่งจะขอแนะนำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับทุกท่านนะครับ ที่มาแอ่วเจียงใหม่นะครับ จุดแรกนะครับก็จะพาไปแอ่วร้านอาหารนะครับ โอ้กะจู๋นะฮะ สาขาสันทรายเจียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็นแนวความคิดของละอ่อนรุ่นใหม่นะฮะ คนวัยรุ่นที่มีคอนเซปต์ในการออกแบบร้านอาหารออกมานะครับ ให้คนสนใจแล้วก็ได้เข้ามาเฮียนฮู้ บ่ว่าจะเป็นเรื่องบริหารจัดการเรื่องร้านอาหารก็ดี แล้วก็เกี่ยวกับการบริหารจัดการเรื่องแปลงเกษตรอินทรีย์ของเปิ้น นำผลผลิตจากแปลงเกษตรซึ่งอยู่ในบริเวณร้านอาหารนะครับ มาประกอบอาหารให้แขกได้ทานนะครับ แขกก็เอร็ดอร่อย แล้วก็เจื้อมั่นในวัตถุดิบที่จะมาทำประกอบอาหารที่ปลอดสารเคมีนะครับ เป็นผักอินทรีย์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ทานอาหารเสร็จแล้วนะฮะ ภาคค่ำก็จะพาท่านไปเดินช้อปปิ้งนะครับ จุดแรกที่จะไปก็เป็นไนท์บาซาร์นะครับ ตี้ตาแปนะฮะ แล้วก็ถนนคนเดินในตั๋วเมืองเจียงใหม่นะครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้นะฮะ แอ่วเจียงใหม่ก็จะพาท่านไปท่องเที่ยวร้านอาหาร แล้วก็ไปแอ่วช้อปปิ้งกลางคืนด้วยกันนะครับ ไปกันเลยครับ ครับท่านครับ ผมมาที่อำเภอสันทราย จังหวัดเจียงใหม่นะครับ ที่นี่นะครับเป็นสถานที่ที่ผมเคยผ่านไปผ่านมาอยู่เป็นประจำนะครับ แต่ก็บ่ได้แวะนะฮะ เนื่องจากว่าผ่านไปผ่านมาบ่อยๆ ก็ชักจะแปลกใจว่าที่นี่จะใดว่ามีรถจอดกันเต็มล้นไปเลยนะฮะ ที่จอดรถนะครับ ก็เลยคิดว่าที่นี่มันจะต้องมีอะหยังดีๆแน่นอนแล้วฮะ จึงตัดสินใจแวะมาที่นี่นะ ครับ ที่นี่ก็คือร้านโอ้กะจู๋นะฮะ โอ้กะจู๋ อูกะโจ้นั่นเองนะครับ ก็ผวนออกมาเป็นจื่อเจ้าของร้านเปิ้นนะครับ ซึ่งเป็นคนหนุ่มไฟแรงนะฮะ สามคนนะครับ ช่วยกันทำงานนี่นะครับ จน ณ วันนี้นะครับ ได้เปิดสาขาไปสามแห่งนะครับ ที่นี่คือที่สาขาสันทรายที่นี่นะครับ เป็นจะใดนั่นนะครับ เขามีอย่างดีครับ เชิญเข้าไปแอ่วตังในกันดีกว่านะครับ ตี้ตั้งของร้านโอกะจู๋ สาขาสันทราย ตี้เฮาไปกิ๋นนี่นะครับ อยู่ตี้ถนนวงแหวนรอบ 3 ระหว่างแยกหนองจ้อมนะครับ ลิขิตชีวันกับแยกสันขยอม ร้านอยู่ติดกับถนนใหญ่ หาได้บ่ยากนะครับ สาขานี้ต้องมีรถไปเต้าอั้นนะครับ บ่มีรถสองแถว หรือว่ารถประจำทางผ่านนะครับ สำหรับท่านตี้บ่สะดวกไปสาขาสันทราย ท่านก็สามารถไปแต่สาขานิ่มซิตี้เดลี่นะครับ ตรงแยกโรบินสันแอร์พอร์ตเจียงใหม่นะครับ หรือว่าท่านตี้อยู่กรุงเทพฯก็สาขาสยามสแควร์ก็ได้นะครับ อยู่ตี้กรุงเทพฯนะครับ จอดรถเสร็จนะครับ เฮาก็เดินเข้าไปในร้านนะครับ ตี้นี่มีตี้นั่งแบบทั้งแบบติดแอร์ แล้วก็บ่ติดแอร์ตวยนะครับ บรรยากาศในร้านก็ร่มรื่นดูดีนะฮะ สั่งอาหารเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เดินชมสวนผักนะครับ ซึ่งมีพื้นที่ประมาณ 12 ไร่ ส่วนมากก็จะเป็นพวกผักสลัด ซึ่งปลูกแบบออร์แกนิกนะครับ ซึ่งเป็นจุดขายของร้านโอกะจู๋ก็ว่าได้นะครับ จุดเด่นของตี้นี่นะครับ ร้านโอกะจู๋ อู๋กะโจ้นี่นะครับ นั่นก็คือเปิ้นได้นำเอาฟาร์มเกษตรอินทรีย์ออร์แกนิกนะครับ มาสร้างเป็นจุดเด่นหรือจุดขายตี้นี่นะครับ คือเปิ้นก็เอาผลผลิตจากผักปลอดสารพิษออร์แกนิกนี่แหละครับ ไปปรุงอาหาร ไปประกอบอาหารเลี้ยงกับลูกค้าตี้มาตี้ร้านเปิ้นนะครับ ผมว่าเป็นแนวคิดตี้โดดเด่นแล้วก็บ่เหมือนใผนะฮะ จนกระทั่ง ณ วันนี้นะครับ โอ้กะจู๋หรือจู๋ก็โอ้ โอ้กะจู๋นี่นะครับ ร้านนี้นะครับ ก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะฮะ ใผไปใผมาตี้เจียงใหม่ก็ต้องมาแวะตี้นี่ มาชมความงามของแปลงผักต่างๆ ก็อาหารตี้อร่อยครับ เฮาไปฮู้จักกับความเป๋นมาของร้านโอกะจู๋ หรือร้านอู๋กะโจ๋นะฮะ กั๋นสักหน่อยนะครับ ก่อตั้งโดยชายหนุ่มสามท่านนะครับ ตี้ชอบทางด้านการเกษตร ได้แก่ คุณอู๋นะครับ คุณชลากร เอกชัยพัฒนกุลนะครับ คุณโจ้นะครับ คุณจิรยุทธ ภูวะพูลผลนะครับ แล้วก็คุณต้องนะครับ วรเดช สุชัยบุญสิรินะครับ มีก๋านตั้งจื้อร้านจากจื้ออู๋กะโจ๋นะครับ เพื่ออู๋กะโจ้นะครับ เพื่อนำมาผวนกำก็เป๋นกำว่า โอ้กะจู๋นั่นเองนะครับ
อันนี้ก็เป็นซี่โครงสะพานโค้งนะคะ อันนี้เป็นไซส์ S ก็จะได้อันหนึ่ง และอันนี้เป็นผัดคะน้าเบคอนกรอบค่ะ เป็นผักออร์แกนิกหมดเลย
ครับแล้วก็อาหารที่นี่ก็เป็นอาหารที่ใช้พืชผักสวนครัวที่มันปลูก ในบริเวณร้านนี่แหละครับ มาประกอบอาหารนะครับ ซึ่งก็หลากหลายเมนูนะครับ วันนี้สั่งอยู่2-3อย่างนะฮะ เมนูนะครับ ก็ มาที่นี่นะได้กินอาหารอร่อยยังได้ชมแปลงผักด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือคุณภาพ ร่างกายของเราจะปลอดสารพิษ จะไม่มีสารเคมีครับ
หนึ่งอ่ะ น่าจะตีนใหญ่ น่าจะตีนใหญ่
ตีนใหญ่ไปหน่อยครับ
อร่อยอร่อยสุดยอดเลย
ของหรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ครับ
อ๋อ ในตอนเริ่มต้นนะครับได้ทดลองปลูกผักออร์แกนิก และก็ส่งขายผักนะครับ ต่อมา เห็นลู่ทางจึงได้นำมาแปรรูปเป็นเปิดเป็นร้านสลัดคาเฟ่แล้วก็ร้านกาแฟออร์แกนิกนะครับ ในตอนแรกๆก็มีเพียง10กว่าโต๊ะต่ออันนะครับ ด้วยน้ำสลัดที่รสชาติอร่อยจากสูตรคุณแม่ของคุณอูนะครับ บวกกับ ผักสลัดตีเป็นผักสดนะครับ ปลอดสารพิษ แล้วก็ เพิ่มเมนูสเต็กขึ้นมาแหมนะครับ จึงมีลูกค้ามากขึ้น อย่างก้าวกระโดดนะครับ จนในที่สุดก็มีร้านถึง3สาขาทีเดียว ร้านโอ้กะจู๋ดังขนาดไหนนะครับ ดังขนาดที่ว่าคนเชียงใหม่และก็นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาไกลๆ ก็ยังต้องมากิน ตลาดไนท์บาซ่าเชียงใหม่ ค่ำวันพฤหัสบดีที่ 10 พฤษภาคม 2561 ได้มีโอกาสไปเยือนจังหวัดเชียงใหม่ หลังจากที่อาบน้ำอาบท่า แต่งเนื้อแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลงมาจาก ห้องพัก ไปเดินเล่นชม สินค้าที่วางเรียงรายตลอดสองข้างทาง ถนนท่าแพใกล้ๆโรงแรมดวงตะวัน ครับมาเชียงใหม่ทั้งทีนะครับ ที่จะขาดไม่ได้ก็คือ ที่นี่
ค่ะ หลังจากทานอาหารเย็นเสร็จแล้วก็ต้องมาเดินสำรวจไนท์บาซ่าสิคะ
ครับ ครับ ไนท์บาซ่านะครับ
ค่ะ
อ่านว่าไงไนท์บาซ่าหรือไนท์บาซ่า
ฝรั่งก็ไนท์บาซ่า
ไนท์บาซ่าไนท์บาซ่า
บ้านเราก็บอกไนท์บาซ่า
ไนท์บาซ่านะครับ ก็เป็นตลาดนะครับเขาเรียกว่าตลาดนัดเนาะ
ค่ะ ตลาดนัดกลางคืนค่ะจะมี
นะครับ ตลาดนัดกลางคืนนะฮะเขาจะมีตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป
ค่ะ
นะวันนี้ผมกับ ปุยจริยานะครับ
ค่ะ
จะพาท่านไปชม กาดไนท์บาซ่าที่เชียงใหม่นะครับ ที่ประตูที่ท่าแพเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ใกล้ๆกับที่พักโรงแรมของเรานี่เองครับปัจจุบันนี่เองนะครับ
ใกล้ๆกับที่พักเลยค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างนั้นนะครับ เราไปชมตลาดไนท์บาซ่ากันดีกว่าครับรับรองว่าท่านจะสนุกแน่ๆไปกับเรานะครับ
ค่ะ ไปกัน
สำหรับเมืองท่องเที่ยวระดับโลกอีกแห่งหนึ่งของเมืองไทย ที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติและชาวไทย มักนิยมไปท่องเที่ยวกันอย่างมาก ก็คงจะหนีไม่พ้นเมืองท่องเที่ยวเมืองเชียงใหม่ นั่นเอง ที่นี่มีความพร้อมในทุกๆด้านทั้งความสวยงามของธรรมชาติที่มีมากมาย และศิลปะวัฒนธรรมที่มีมนต์เสน่ห์ต้องใจผู้มาเยือน ให้หลงไหลและประทับใจอย่างมาก ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองเชียงใหม่เองก็มีมากมาย หลายแห่งที่มีความน่าสนใจ อย่างเช่นตลาดไนท์บาซาร์ ที่เป็นเอกแห่งหนึ่งที่ผู้ ที่มาเยือนเชียงใหม่จะต้องมา เยี่ยมชมกับความสวยงาม ที่ขึ้นชื่อเป็นอย่างมาก สำหรับบรรยากาศของเชียงใหม่ไนท์บาซาร์ค่ำคืนนี้ ทั้งสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยแผงขายสินค้าที่มีของระลึก มากมาย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็น ที่เราเห็นก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ จะสนใจอย่างมาก ส่วนภายในร้านค้าก็จะมีสินค้าขึ้นชื่อของเชียงใหม่จำพวกไม้แกะสลักบ้าง หรือพวกเครื่องเงิน เครื่องปั้นดินเผา ซึ่งราคาก็ค่อนข้างจะสูงสักหน่อย แต่สำหรับใครๆที่มาเที่ยวเชียงใหม่ แบบเวลาจำกัดแล้วก็นับว่าเป็น อีก แหล่งหนึ่งที่จะเป็นแหล่งช้อปปิ้ง ซึ่งมีความน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว นอกจากนี้ ก็ยังมีสินค้าประเภทอื่นๆอีก ที่น่าสนใจ และ มีพวกร้านถ่ายรูปชุดทางเหนือที่มี นักท่องเที่ยวมักนิยมไปถ่ายภาพกันเป็นที่ระลึก ครับและแล้วนะครับเราก็มาสิ้นสุดที่
ถนนลอยเคราะห์
ถนน ลอยเคราะห์ถนนกำแพงดิน
ค่ะ ค่ะ
โอ้คิดถึงสมัยที่มาเรียนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนาะสมัยเป็นวัยรุ่นเนาะแถวนี้ <laughs> บรรยากาศ <laughs> อย่าถาม
อย่าถามใช่ไหมคะว่ากี่ปีมาแล้ว
โอ้โห30 กว่าปีมาแล้วครับ
อ๋อนึกว่าสัก10 กว่า
ครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วตอนนี้เราก็มาย้อนอดีต
ใช
รำลึก่ถึงความหลังนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ถนนลอยเคราะห์
ที่ถนนลอยเคราะห์ค่ะกำแพงดิน
กำแพงดิน กำแพงดินแต่ก่อนมีชื่อเสียงมากนะฮะ
ค่ะ
ด้านใดนะผมไม่บอกนะฮะแต่ว่าวันนี้ก็
จะเป็นอาร์ต
เป็น art เป็นศิลปะเป็น
ค่ะ เป็นโฮมสเตย์
วิถีชีวิต way of life homestay guest house เนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับสุดท้ายเรามาปิดท้ายที่ อะไรในนะครับเมื่อกี้
อ๋อ Night Life ค่ะ
Night Life ชีวิตของคนกลางคืน
Night Life ค่ะ ค่ะ
ที่นี่นะครับ
ค่ะ
เอาครับเราไปกันดีกว่าครับ
โดยตลาดไนท์บาซาร์นั้นจะเปิดตั้งแต่ ตอนเย็น 17 นาฬิกาเป็นต้นไป แต่ นักท่องเที่ยวจะนิยมเริ่มมาเดินกันขวักไขว่ คึกคักกันมากก็ในช่วง เวลา 18 นาฬิกา ไปแล้ว ซึ่งก็เป็นเวลาที่พระอาทิตย์ตกดิน เพื่อให้สมกับชื่อว่าตลาดไนท์บาซาร์นั่นเอง
ก็ได้เวลา ค่ำพอดีเลยนะครับ หลังจากที่หมู่เฮาอิ่มหนำสำราญแล้วนะครับวันนี้ เฮามาจากจังหวัดพะเยานะครับเพื่อมา ขอชมถนนคนเดินที่เมืองเจียงใหม่สักกำมอนะครับ ถนนคนเดินเจียงใหม่ วันอาทิตย์นี้นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ตั้งแต่บริเวณหลังประตูตาแป ไปทางด้านถนนราชดำเนินนะครับถึงแยกกลางเวียง เลยไปถึงหน้าวัดพระสิงห์นะครับโดยสี่แยกกลางเวียง จะมีทางซ้ายตรงไปยังวัด เจดีย์หลวงนะครับส่วนทางขวาก็จะมีข้าวของวางขายยาวไปจนถึงเยื้องหน้าอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับ รวมความยาวถนนคนเดินของเชียงใหม่แล้วก็น่าจะประมาณ1 กิโลเมตรกึ่งนะครับ
กาดนัด
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ถนนคนเดิน
อ๋ออยู่ที่ไหน
ที่ถนนคนเดินเจ้า
ถนนคนเดินเหมือนกันฮะ เป็นไนท์บาซ่าก็ครับ เชียงใหม่ตากแปเหมือนกันฮะซึ่งบริเวณนี้นะครับจะเป็น ตลาดนะครับหรือว่า market ขนาดใหญ่นะฮะซึ่ง วันนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะเลย
เจ้าเยอะมาก
ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ
เจ้า
พี่น้องนักท่องเที่ยวคนจีน
เจ้า
เปิดมาที่นี่เพื่อที่จะมาดูสินค้าแบบเปิดห้องอย่างกะ แบกกับดินอะ แบกกับดิน แบบนี้แบกกับดิน คือตั้งแค่ขายนะฮะซึ่งเป็นสินค้าทั่วๆไปนะครับ
เจ้า
ถึงเกี่ยวกับ ศิลปะเกี่ยวกับ ของใจเสื้อผ้านะครับแล้วก็ handmade สินค้า handmade นะฮะแล้วก็อีกหลายอย่างนะที่น่าสนใจนะครับ วันนี้เราทั้ง3คนนะครับมาที่นี่เพื่อให้ท่านได้ชม เศรษฐกิจของเมืองเชียงใหม่เนาะ
เจ้า
ว่าเมืองใหญ่นี่เป็นเศรษฐกิจเป็นดีก่อ
เจ้า
นะครับ เปรียบเทียบกับพะเยาเฮา เป็นจะได้พ้อง นะครับ
แต่
ก็นะครับ
เมืองใหญ่กับเมืองน้อยเนาะมันก็แตกต่างกันนิดนึงนักท่องเที่ยวเจ้า
นะครับ แตกต่างกันนิดนึงแล้วฮะ แต่ว่า ทีนี้คนไม้อาจจะเป็นชาวต่างชาติเยอะนะครับ
เจ้าส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติเยอะ
ครับ ซึ่ง
เยอะกว่า
ผมแล้วก็น้องๆนะครับ จะพาท่านพี่น้องชาวพะเยานะฮะไปแอวพอตลาดถนนคนเดินของเมืองเชียงใหม่กันดีกว่านะครับเอาไปกันเลยครับ สำหรับการเดินช้อปปิ้งแบบเพลินๆในถนนคนเดินเชียงใหม่ครั้งนี้นะครับ เราจะขอเริ่มต้นกันในช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ จากบริเวณอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ เดินมาสักนิดนะครับ เมื่อ เราได้เห็นสองข้างทางช่วงปลายถนนก็จะรู้สึกเหมือนว่าที่นี่คือสวรรค์ของเราผู้หิวโซนะครับ ในการช้อปปิ้งต่างๆนะฮะบ่ว่าจะเป็นไข่ปลาหมึกทอด ลูกจิ้นปลานึ่งนะครับ ขนมจีนสารพัดน้ำยา ขนมหวาน เพียบเลยนะครับ น้ำดื่มสมุนไพรหลากหลายชนิดนะครับ ต่างก็ส่งกลิ่นเย้ายวนให้กับนักท่องเที่ยว ต้องซื้อติดไม้ติดมือกันคนละถุงสองถุงนะครับ เพื่อรองท้องขณะเดินช้อปปิ้งนะครับ เราเดินมาเรื่อยๆนะครับ สักน้อยก็จะเจอกับร้านสารพัดร้านขายของที่ระลึกนะครับ ในแบบที่มีทั้งแบบแบกระดิน แล้วก็แบบตั้งโต๊ะนะครับ ร้านที่ นี่ก็ดูเหมือนจะเป็น สินค้าต่างๆนะครับจิปาถะเยอะแยะไปหมดตลอดทางเลยครับ แล้วก็ได้รับความนิยมจากสาวๆอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะพี่น้องชาวต่างชาตินะครับ ชาวจีนนะครับ แล้วก็ชาวยุโรปนะครับ มากันเต็มเลยนะครับ ร้านขายกำไลไม้นะครับ ที่มีความหลากหลายขนาดและก็หลากหลายรูปแบบนะครับ ให้เลือกสรร กำไลไม้ทรงกลมแบบใหญ่ๆตีลงลวดลายดอกไม้สีสวยสดนะครับ รู้จะขายดีมากเลยนะฮะ สำหรับราคานั่นนะครับ ก็มีตั้งแต่ราคา 10 บาทไปจนถึง 80 บาทนะครับ แล้วก็หากเขาซื้อเยอะๆนะฮะเปิ้นก็จะ แถมแล้วก็ลดราคาให้เขาตัว ก็ยังมีอีกเยอะแยะนะครับ จะขออธิบายคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ นอกจากร้านขายกำไลแล้ว แผงต่างๆ ก็ยังได้รับความสนใจบ่แพ้กันก็คือร้านบ่ว่าจะเป็นของแฮนด์เมดนะครับ เรานักศึกษาที่มีทั้งโปสการ์ด เสื้อยืดเพชรลายนะครับ พวงกุญแจกระเป๋า สมุดฉีกนะครับ ที่ทำกันแบบบ่เน้นผลกำไรนะครับ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่
ตางกลุ่มนี้นะฮะ ก็ขอหื้อเพียงได้สร้างความสุขให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ ดังนั้นสนนราคาของแต่ละชิ้นของสินค้าตี้นี่ก็แสนถูกนะฮะ และที่สำคัญก็คือของแต่ละอย่างแต่ละชิ้นก็รู้สึกว่าจะเป็นเพียงชิ้นเดียวในโลก เพราะว่าแฮนด์เมดนะครับ ทำมาจากมือนะครับ เอาละครับ เฮาลองเดินชมสินค้ากับพร้อมกับหมู่เฮากันดีกว่านะครับ เพราะว่ามันอธิบายบ่ถูกครับ มีของขายเยอะแยะเลยนะครับ จะเชิญตวยผมมาเลยครับ
เป็นเสื้อผ้า รองเท้า ชาวต่างชาติเยอะแยะเลยนะ มีไอติมโบราณ ไอติมโบราณ ขายดีขนาด
สิงห์ตัวนี้ก็จะเป็นวัดศรีเกิด เห็นหน้าวัดศรีเกิดนะฮะ ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เดินยาวไปนู่นนะครับ ก็จะเป็นที่เห็นลิบๆ จะเป็นพระอุโบสถของวัดพระสิงห์นะฮะ ที่นี่มีนักท่องเที่ยวนะครับ ชาวต่างชาติเยอะครับ บ่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวจากชาวจีน ทางยุโรปนะฮะ มากันเยอะเลยนะครับ พาท่านเดินชมนะครับ
Đâu nó đang đi tìm Trang.
ครับท่านครับ ตี้เจียงใหม่นี่นะฮะ เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ เมืองหลักนะครับ ตี้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนะครับ ทั่วโลกนะฮะ ได้เดินทางมาตี้นี่นะครับ เพื่อมาชมธรรมชาติ ชมวัตถุโบราณ วัดวาอารามต่างๆ แล้วก็วิถีชีวิตของคนเมืองเหนือล้านนาของเฮานะฮะ ก็ผมยุทธภูมิ นามวงศ์นะครับ เป็นคนเหนือนะฮะ ก็ขออาสานะครับ เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวเหนือทุกท่านนะครับ นำเสนอเรื่องราวดีๆ ของภาคเหนือของเฮานะครับ หื้อคนทั่วโลกบนโลกไซเบอร์นี่นะครับ ได้ฮู้ได้หัน แล้วก็สนใจจะเข้ามาเยี่ยมเยียน มาแอ่วประเทศไทยบ้านเฮา แล้วก็มาแอ่วภาคเหนือนะฮะ โดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนบนนะครับ อย่างเช่นเชียงใหม่ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวปะกั๋นใหม่ครับ กับรายการแอ่วเจียงใหม่กับผมยุทธภูมิครับ